สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้ตื่นมาแต่เช้าเลย ฝนตก ฝนตกมั้งครับพี่น้อง โอ้ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ น้ำไหลเขา บรรยากาศฝนตก มาเบิ่งน้องลิซ่าแต่เช้าเลยมื้อนี้ เบิ่งลิซ่ากินหญ้าแต่เช้าเลย เบิ่ง น้องลิซ่า โอ้ย เชื่องมาก ดูบั้นท้ายครับ ดูบั้นท้าย ดูหลังครับ ดูหลังครับ แผ่นหลังแบน ภาพบ่ชัดปานใดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่า เนื่องจากว่ามันมืดครับ มันแต่เช้าครับ ลองเปิดแฟลชเบิ่ง หลังคารั่วเบิ่ง บ่แม่นตุ่มมีขี้เหี้ยนเด้อครับนี่ หลังคารั่ว น้ำตกถืกเพิ่น เปียกไปเลย เอา กินหญ้า กินหญ้า ลิซ่า โอ้ย โอ้ หน้าตาหมูตู้เขาวะ ดูเนื้อตัวเพิ่น เบิ่งเนื้อตัวเพิ่น เบิ่งเนื้อตัวเพิ่นครับ เบิ่งหน้าเพิ่น เบิ่งหน้าเพิ่น เบิ่งหน้าเพิ่นครับ อ่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งว่าเพิ่นเชื่องบ่ เบิ่งว่าเพิ่นเชื่องปานใด ลิซ่า เข้ากล้องนะลิซ่า เข้ากล้อง เข้ากล้อง โอ้ย เชื่อง เชื่องครับ เชื่อง เชื่องครับ ไป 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 เกา เกา เออ เบิ่งนะ เบิ่งคอ เบิ่งคอ เบิ่งคอครับ <laughs> เอา กิน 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 ดูตูดครับ ดูตูด หนังย่นย่นแดงแดงครับ กิน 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 อย่ามานั่นกับคน ไป ไปกินไป ไปหลาบไป ไปกินไป โอ้ เปียกเบิดหัว <laughs> หลังคารั่ว เซลฟี่ เอา เซลฟี่ เซลฟี่ โอ้ย ดู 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 น้องลิซ่า มาประจำการอยู่ฟาร์มงัวพ่อใหญ่อางแล้วเด้อครับ น้องลิซ่าครับ มันหมานเด้อลิซ่า อีกจัก 4-5 เดือนก็ขึ้นเด้อ <laughs> หน้าตาหมูตู้เนาะลิซ่าเนาะ คลิปหู คลิปหูดำ ตามตำรา ไปกินหญ้าทำไม อย่ามายันน้ำข้นหยัง เห็นกล้องแล้วมักบ่ลิซ่า เออ